สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าฮ้านหมอลำเด้อพี่น้อง FC บ้าน AB ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องหน้าฮ้านหมอลำเด้อพี่น้อง
เลย เข้าบ้านไปเลย มาหยัง ออกมาหยัง ออกมาหยัง รถ รถเลย ไป ไปรถ ไป ไปพี่ โอ้ย ขี้โผล่ไหม
อาร์ตจะพาไปไหน อาร์ตจะพาไปไหน
ไปบ่ ไปบ่ ไปฮะ อ้อมบ้าน
อ่ะ รักกัน รักกัน
เปิดทำไมเนาะ เปิดทำไม ใส่รีโมท ไปเอารีโมทมาก่อน รีโมทอยู่ไส รีโมท เอารีโมทมา น้องเพชรไปเอารีโมทมาเร็ว
ไปเอารีโมทนะ เดี๋ยว
ไปเอารีโมทมาให้ก่อน จั่งสิเปิดให้เร็ว ไปเอารีโมท นี่กดตรงนี้
เติม
ไปนั่นนี่ ไปนั่นนี่ มา มือมา มือมา มาแล้ว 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 เอา โอ้ย
เออ
นอนเบิ่งเนี่ย นอนเบิ่งเนี่ย
เอาไปนอน ไปนอนด้วยกัน ไปนอนด้วยกัน นอน นอนลง เออ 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 นอนลง นอนด้วยกัน นอนลงลูก นอนลง เออ
อ่ะ ยังไม่อีก เออ
เบิ่งตีน